FM100 Biz Stories Biz Stories Biz Stories สวัสดีครับ มาพบกันในช่วงนี้นะครับพบกันที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เสียงสื่อสารมวลชน คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ พร้อมกับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย ซี เอ็ม ยู ดอท คอม และ Facebook Fanpage FM100 เสียงสื่อสารมวลชนครับ ผมวีรยุทธ์นะครับในช่วงนี้ช่วงของ FM100 Biz Stories ครับ วันนี้จะมาพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรกิติ นวรัตน์ ณ อยุธยานะครับหรือว่าอาจารย์ทีนะครับ อาจารย์ทีเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงด้านการตลาดมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ มีความเชี่ยวชาญทางด้านการตลาดบริการ กลยุทธ์การตลาดในยุคดิจิทัล การออกแบบและจัดการประสบการณ์ลูกค้า และการตลาดสำหรับนวัตกรรมนะครับ อาจารย์ทีเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการตลาด คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดและการจัดการนวัตกรรม ศูนย์นวัตกรรมการจัดการ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ตอนนี้อาจารย์ทีอยู่กับเราในช่วงนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ทีครับ
สวัสดีครับคุณวีรยุทธ์สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับทางบ้านครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ วันนี้อาจารย์จะมาคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของเราใบนี้นะครับ ในหัวข้อว่าเปลี่ยนความอลหม่านให้เป็นโอกาสทางธุรกิจในยุคโลกอลวนเนี่ยเป็นหัวข้อที่อาจารย์ทีให้มานะครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการหรือว่านักธุรกิจควรจะต้องให้ความสนใจหรือว่ามันมีความสำคัญกับผู้ประกอบการกับนักธุรกิจยังไงบ้างอะครับ
ครับขอบคุณครับคุณวีรยุทธ์ครับก็ชื่อหัวข้อเล่นคำนิดหนึ่งนะครับอาจจะ <laughs> อาจจะดูเหมือนเข้าใจยากนิดหนึ่งความอลหม่านความอลวนที่ว่าเนี่ยนะครับมันจริงมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
มันผู้เชี่ยวชาญแล้วก็นักอนาคตศาสตร์เขากล่าวไว้ว่าในยุคโลกในยุคที่ที่เราอยู่ในปัจจุบันแล้วก็กำลังจะเจอในอนาคตอีกเนี่ยนะครับมันจะเป็นโลกแห่งความไม่แน่นอนนะครับความโกลาหลครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า chaos นะครับ C H A O S นะครับมันเป็นเรื่องของความโกลาหลความสับสนวุ่นวายอะไรที่พยากรณ์ล่วงหน้าไม่ได้นะครับโลกที่เข้าใจยากแล้วก็อาจจะคาดเดาการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ได้ทำให้ผู้คนอาจจะสับสนวุ่นวายมีความวิตกกังวลความเครียดกันมากขึ้นในการใช้ชีวิตในการทำงานอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นครับแล้วก็ไอสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นที่มันที่ที่เรากล่าวว่ามันคาดการณ์ล่วงหน้าไม่ได้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบอาจจะบางทีอาจจะฉับพลันเนาะแล้วก็
ครับ
ระบบต่างๆในโลกเรามันอาจจะรวนไปเนี่ยนะครับทำให้มันจะเกิดปัญหาขึ้นตามมา ซึ่งเราจะต้องเจอปัญหากันในอนาคตไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคทั่วไปคนทั่วไปธรรมดาก็ตามหรือแม้แต่องค์กร ต่างๆก็ตามเราคงจะต้องมา ตระหนักถึงไอ้การเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยนะครับที่จะเกิดขึ้นที่ที่จริงๆก็เกิดมาแล้วนะครับแล้วกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตเราจะได้เตรียมรับมือแล้วก็หาทางปรับตัวแก้ปัญหากันต่อไปครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ถ้าเราเข้าใจเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับ
อืมครับ
คุณวีรยุทธ์ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับก็ จะต้องพร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับใช่ครับ
ครับแล้วก็อาจจะใช้วิกฤตที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสในทางธุรกิจต่อไปได้ด้วยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่มีความสำคัญนะครับกับผู้ประกอบการแล้วก็นักธุรกิจ ซึ่งวันนี้อาจารย์ก็จะมาให้รายละเอียดในเรื่องนี้นะครับว่าควรจะต้องเตรียมพร้อมยังไงควรจะต้องรับมือยังไงบ้างนะครับแต่ว่าเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับการดำเนินธุรกิจเนี่ยครับมันจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผลกระทบนี่แน่นอนครับถ้าเกิดมันเกิดการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงขึ้นเนี่ยนะครับในในโลกเราเนี่ยไม่ว่าจะการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทาง ดีหรือในทางร้ายก็ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็คงต้องมีผลกระทบแน่นอนนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับมันมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราอาจจะ
ครับ
บางทีอาจจะคาดเดาไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้างครับแล้วบางทีการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะ เข้าใจสาเหตุการเปลี่ยนแปลงยากหรือว่าไม่อาจจะไม่รู้มันเปลี่ยนเพราะอะไรหรือมันเกิดอะไรขึ้นผู้คนอาจจะสับสน อ่า สับสนกันนะครับอาจจะวิตกกังวลว่าเอ๊ะอย่างเช่นอนาคตการทำงานจะแน่จะเกิดความแน่นอนไหมงานที่เราทำอยู่เนี่ยจะตกงานไหมถ้าเกิดอยู่ดีบริษัทเราเกิดมีปัญหานะครับแล้วก็อาจจะต้องปิดกิจการไปเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจภาวะอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็คงจะต้องเกิดผลกระทบกับคนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคนทำงานในบริษัทเอกชนต่างๆคนที่
ครับ อืม
อ่าเป็นผู้ประกอบการนะครับธุรกิจ
ครับ
ใหญ่เล็กก็ตามหรือคนที่เป็นผู้บริโภคทั่วไปนะครับมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะมาก ครับการเปลี่ยนแปลงที่ที่ว่าเนี่ยจะขอขยายความนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
การเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยนะครับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็นักอนาคตศาสตร์ก็บอกว่ามัน จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่า บางทีมันเกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นปัจจัยทาง ภูมิรัฐศาสตร์เนาะนะครับภูมิรัฐศาสตร์ที่นี่หมายถึงว่าทางภูมิศาสตร์แล้วก็ทาง รัฐศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง รวมถึงเศรษฐกิจด้วยนะครับรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่มันเกิด พัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะนะครับอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงในเชิงภูมิศาสตร์นะครับถ้าเราพูดถึงภาวะ climate change เนาะนะครับหรือถ้าสมัยก่อนเราเรียกว่า global warming หรือหรือโลกร้อนซึ่งปัจจุบัน นะครับเลขาธิการองค์การสหประชาชาติเพิ่งพูดปีที่แล้วเนาะว่าเราไม่น่าจะเรียกว่า โลกโลกร้อนเราน่าจะเรียกว่าโลกเดือดนะครับใช้คำว่า
อืม
global boiling นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่
ใช่ครับ
นะครับ global boiling boil ที่แปลว่าเดือดนะครับ ในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยนะครับโลกเรามีได้รับการบันทึกสถิติว่าเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดในโลกตั้งแต่บันทึกสถิติอุณหภูมิของโลกมานะครับแล้วก็สามอาทิตย์ติดต่อกันเดือนเป็นปีที่แล้วเดือนกรกฎาคมนะครับทำลายสถิติอุณหภูมิที่สูงที่สุดในโลกไปแล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยทำให้ อย่างที่เราทราบไปแล้วสภาวะบรรยากาศต่างๆอากาศมันก็จะแปรปรวนเนาะน้ำท่วมฝนแรงเนี่ย อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงกระทันหันน้ำบางที่ก็อาจจะเกิดพายุ ภัยพิบัติดินโคลนถล่มอะไรต่างๆตามมาเยอะแยะน้ำท่วม ครับตรงนี้ก็จะจะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่กระทบพวกเรา นะครับโดยเฉพาะประเทศที่ทำการเกษตรอย่างประเทศไทยเราเนาะเกษตรกรต่างๆหรือผู้คนที่ประสบปัญหาภัยธรรมชาติต่างๆก็จะมีเยอะขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากเรื่องของทางภูมิศาสตร์เนาะ แล้วก็เรื่องทางทางปัจจัยทางด้านรัฐศาสตร์ก็เอาอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องของโควิดเนาะครับหลายๆ หลายๆท่านก็คงจะคงคงจะทราบกันดีเพราะว่าเราเจอกันมา <laughs> สาหัสสากรรจ์มากในสองสามปีที่ผ่านมานะครับ
ครับครับ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ประเทศไทยเราก็ได้รับผลกระทบเยอะนะครับรวมถึง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกด้วยนะครับ ใน ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ในปีประมาณช่วงที่มันพีคๆมากปี สองสองห้าหกสามหกสี่ช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงหกสี่หกห้า นะครับถ้ายังจำได้มีประเทศไทยเราซึ่งเขาบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยได้รับการยกย่องเรื่องของระบบสาธารณสุขทางการแพทย์อะไรเงี้ยนะครับดีมากในระดับโลกนะแต่พอถึงช่วงโควิดพีคๆมากๆเนี่ยนะครับมันมีปัญหา เตียงเต็มนะครับไม่สามารถที่จะรองรับผู้ป่วยโควิดได้นะครับที่เข้าไปตรวจอะไรช่วงนั้นกันเยอะมากนะครับเตียงเต็มเตียงล้นนะครับ มีข่าวว่าอันนี้อันนี้จากสถิติเนาะนะครับมีช่วงหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ช่วงปีที่ที่ที่กล่าวมาแล้วมีหก หกสี่โดยเฉพาะหกสี่เนี่ยนะครับช่วงนั้นกรกฎาเนาะ มีผู้ติดเชื้อใหม่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน รายนะครับแล้วก็แล้วก็บางส่วนต้องเข้าโรงพยาบาลเนาะแล้วก็เตียงว่างอยู่สอง สองหมื่นเตียงตอนหลังเนี่ยพอ โควิดมาแล้วก็มีผู้ป่วยอื่นด้วยทำให้เตียงระบบสาธารณสุขเนี่ยมันไม่มีเตียงพอที่จะจะรองรับผู้ป่วยโควิดบางทีต้องทำโรงพยาบาลสนามต้องหาที่กักกันชั่วคราวบางทีต้องนอนกันข้างถนนก็มีข่าวมาแล้วนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นระบบสาธารณสุขบ้านเรามันล่มสลายไปช่วงนั้นเรียกว่าล่มสลายก็ได้แล้วเบอร์โทรศัพท์หนึ่งหก อะไรนะครับหนึ่งหกหกเก้าใช่ไหมครับที่เรียกรถพยาบาลฉุกเฉินโทรไปก็ไม่มีคนรับหรือรับก็บอกไม่สามารถส่งรถพยาบาลมารับได้เพราะว่าเนื่องจากไม่รู้จะไปส่งที่ไหนเต็มหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เกิดขึ้นมาแล้วในประเทศไทยของเราครับนี่ก็เป็นสาเหตุที่ที่
ครับ ฉุกเฉิน ครับ อืม
ได้ทราบว่าทำไมเอ่อปัญหานี่มันจะรุนแรงเพราะว่าอันนี้คือ เหตุการณ์โควิดที่ผ่านมาเนาะครับอันนี้ก็พวกเราคงเจอกันมาในเชียงใหม่ก็ก็หนักพอสมควรในระดับโลกเนี่ยมีคนติดเชื้อโควิดในช่วงพีคๆเนี่ยหกร้อยกว่าล้านคนเนาะแล้วก็เสียชีวิตไปหกล้านกว่าคนนะครับ
อืม
ในประเทศไทยของเราเองก็มีคนติดโควิดช่วงนั้นนะครับช่วงที่พีคเนี่ยนะครับถ้าจำตัวเลขไม่ผิดสถิติประมาณสี่ล้านหกแสนกว่าคนเกือบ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 สี่ล้านประมาณเกือบเกือบเกือบห้าล้านคนนะครับตีกลมๆเนาะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไป สามหมื่น กว่าคน ครับในช่วงโควิดตรงนั้นแล้วก็ทำมีปัญหาต่อเศรษฐกิจด้วยทำให้เศรษฐกิจไทยช่วงนั้นติดลบไปนะครับหลายๆท่านอาจจะทราบ จี ดี พี ติดลบไปแล้วก็ธุรกิจหลายๆธุรกิจก็ ต้องปิดกิจการไป นะครับถ้าถ้าพวกเราจำได้ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับธุรกิจที่ปิดกิจการไปนะครับในช่วงนั้นนะครับ มีโรงแรม มีห้างกาดสวนแก้วเนาะครับที่เป็นห้างเก่าแก่ของเชียงใหม่แล้วก็ปิดไปในช่วงเดือนกรกฎาคมสองห้าหกห้านะครับในช่วงโควิดตรงนั้นนะครับไม่สามารถไปต่อได้
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็โรงแรม ดาราเทวีเนาะก็ปิดกิจการไปช่วงนั้นเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ห้างพรมินาด้าของเชียงใหม่เรานะครับก็ปิดกิจการก่อนหน้านั้นครับปีก่อนหน้านั้นก็ช่วงโควิดอยู่ในช่วงโควิดเหมือนกันนะครับไม่มีเงินแม้แต่จะจ่ายค่าไฟให้การไฟฟ้าต้อง
ครับ
ต้องถูกตัดไฟแล้วก็ตลาดห้างนั้นก็พรมินาด้าก็ก็ก็ต้องปิดตัวไปนะครับ
อืม
ที่กรุงเทพก็มีฟาสต์ฟู้ดชื่อดังนะครับเป็นตัวอย่างร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดัง เอ แอนด์ ดับเบิลยู ซึ่งเป็น เป็นต้นกำเนิดฟาสต์ฟู้ดในประเทศไทยก็ว่าได้เนาะนะครับเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดร้านแรกๆที่มันเปิดสาขาในประเทศไทยนะครับ เอ แอนด์ ดับเบิลยู เนี่ยซึ่งเป็นต้นกำเนิดฟาสต์ฟู้ดในประเทศไทยแล้วก็ เขาดังเรื่อง root beer นะหลายท่านอาจจะทราบคุณวีรยุทธ์อาจจะทราบเรื่อง root beer เนาะ
ครับ ครับ
ก็เป็นตำนานเรื่อง root beer นะครับ
<chuckles>
อ่านะครับผมจะได้ทันเนาะก็ก็ปิดกิจการไปช่วงนั้นนะครับสองพันยี่สิบสองนะครับก็เป็นช่วงโควิดก็สองห้าหกห้านะครับก็ไม่สามารถไปต่อได้เหมือนกันจะสังเกตเห็นว่า
อืม
เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างแค่โควิดอย่างเดียวเนาะนะครับในในเหตุการณ์ที่เราแล้วโควิดโควิดก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นมาในปีหกสามเนาะครับสองพันสิบเก้าปลายปลายปีพอเกิดขึ้นมาทีเดียวก็ตูมมาก็ระบาดกันทั่วโลกด้วยความรวดเร็วมากแล้วก็หลายๆประเทศระบบสาธารณสุขก็รับรองรับไม่ไหวอย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วในประเทศไทยของเราเองเนี่ยโรงพยาบาลเต็มอะไรเงี้ยครับก็ก็มีปัญหาอย่างที่เราไม่เคยเจอปัญหาอย่างนี้กันมาก่อนไม่รู้จะรับมือกันยังไงก็ก็สาหัสพอสมควรครับนี่นี่แค่เรื่องโควิดอย่างเดียวที่ยกเป็นตัวอย่าง
อืม ครับ อืม ครับ
ครับแล้วก็ แล้วก็แล้วเขาบอกในอนาคตเนี่ยโรคระบาดแบบแบบที่โควิดเกิดเนี่ยมันอาจจะมีอีกก็ได้เพราะว่าเนื่องจาก ภาวะโลกโลกโลกร้อนหรือโลกเดือดที่ว่าเนี่ยนะครับมันมันอาจจะทำให้น้ำแข็งทั่วโลกหลายๆที่มันละลายลงมาแล้วเขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์บอกว่าไอ้ภายใต้น้ำแข็งที่มันเคยเคยเป็นน้ำแข็งอยู่มันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างจุลินทรีย์บางอย่างที่มันถูกสตาร์ฟไว้ในในน้ำแข็งเนี่ยนะครับมันก็อาจจะละลายมันก็อาจจะออกมาพร้อมน้ำน้ำที่ละลายก็อาจจะเกิดเป็น
ครับ อืม
มีโอกาสเกิดโรค ใหม่ๆเชื้อโรคใหม่ๆเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอันนี้แล้วอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงอาจอุณหภูมิอาจจะเหมาะสมที่ทำให้เชื้อพวกนี้มันแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วหรือแพร่พันธุ์เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นอันนี้ก็มีความเสี่ยงในส่วนนั้นด้วยนะครับอันนี้คือเรื่องภูมิศาสตร์เนาะส่วนเรื่องรัฐศาสตร์ก็นะครับเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นะครับ
ครับ
ปีถ้าเป็นปีฝรั่งก็คือ สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นปีที่เขาบอกว่าเป็นปีแห่งการเลือกตั้ง ทั่วโลกนะครับประมาณประชากรประมาณ สี่พัน ล้านคนนะครับจาก เจ็ดสิบ กว่าประเทศทั่วโลกประมาณมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกประชากรโลกว่าง่ายๆนะครับมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรโลกในปีนี้จะเข้าสู่คูหาเลือกตั้งกันนะครับประเทศหลักๆที่จะเลือกตั้งกันในปีนี้ก็มีสหรัฐอเมริกาเนาะ
อืม ครับใช่ครับ
ครับคุณมีอายุ
ครับ
อยากจะทราบใช่ไหมครับ
ครับ
เขาจะเขาจะเลือกกันปลายปีนี้นะครับคุณอเมริกาก็จะเลือกกันแล้วก็ลุ้นว่าประธานอดีตประธานาธิบดีทรัมป์จะได้เข้ามาใหม่ไหมถ้าทรัมป์เข้ามานี่ก็จะมีลุ้นกันว่าไอ้เรื่องที่ไปตกลงกับอเมริกาไปเซ็นข้อตกลงเรื่องเอ่อ
ครับ อืม
climate change อะไรต่างๆเรื่อง ดูแลสิ่งแวดล้อมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ย
ครับ
จะอาจจะยกเลิกหมดเพราะทรัมป์ก็ไม่สนใจพวกนี้ไม่สนใจเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมก็สนใจแต่เรื่องเศรษฐกิจอเมริกาอย่างเดียวอะไรเงี้ยอเมริกาต้องเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็ฉะนั้นก็อาจจะต้องคนก็ต้องลุ้นกันว่าถ้าถ้า
อืม
ถ้าทรัมป์กลับมานี่เรื่องเรื่องโลกร้อนนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วโลกเดือดที่ว่าอาจจะเดือดมากขึ้นครับเพราะอเมริกาคงจะไม่เอาด้วยกับพันธสัญญาต่างๆที่เคยเซ็นไว้กับองค์การสหประชาชาติ
ครับ ครับ อืม
ครับแล้วก็เรื่องนอกจากเลือกตั้งในอเมริกาที่เขาลุ้นกันมากๆแล้วก็มีเลือกตั้งในยุโรปด้วยนะครับหลายประเทศเนาะประเทศสำคัญสำคัญที่เลือกตั้งกันในปีนี้นะครับก็มียูเครนที่เรามีการสงครามอยู่นะครับมี
ครับ อืม
มีรัสเซียนะครับที่ประเทศหลักๆเนาะที่ ทั้งสองประเทศก็กำลังเข้าสู่สงครามด้วยนะครับแล้วก็มีทางในมีไต้หวันในเอเชียแล้วก็มีไต้หวันกำลังจะเข้าสู่เลือกตั้งเหมือนกันครับในอินโดนีเซียเนาะ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนี่เป็นตัวอย่างประมาณสักเจ็ดสิบ
ครับ
เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดประเทศประมาณนั้นนะครับ ซึ่งรวมถึงอินเดียด้วยนะครับอินเดียก็เป็นประเทศใหญ่ประเทศหนึ่งประชากรอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้ก็จะเข้าสู่การเลือกตั้งในปีนี้เหมือนกัน ถ้าประเทศพวกนี้เลือกตั้งแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงผู้นำขึ้นมาโดยเฉพาะยิ่งเขาเขาตอนนี้ก็ที่เขาห่วงกันนะครับคุณวีรยุทธ์ท่านผู้ฟังก็คือในยุโรปเนาะ ในยุโรปตอนนี้กระแสของพรรคที่เอ่อขวาจัดเราเรียกว่าขวาตกขอบอะเนาะคือแบบแนวแบบอ่าอนุรักษ์นิยมสุดๆนะครับ อ่าแนวแบบกีดกันการค้าไม่สนใจเรื่องอ่าสิทธิมนุษยชนสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยประเทศพวกนี้ก็ตอนนี้คะแนนเสียงกำลังมานะครับแล้วก็จะเลือกตั้งกันเร็วๆนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นเยอรมนีอย่างเงี้ยนะครับพรรคอันดับสองในในเยอรมนีเป็นพรรคขวาจัดตอนนี้นะครับก็ได้รับคะแนนนิยมเป็นอันดับสองซึ่งเป็นอยู่ในฝ่ายค้านกลุ่มพรรคฝ่ายค้านครับประเทศในในเนเธอร์แลนด์ในฝรั่งเศสในสเปน
อืม ครับ
นะครับในฟินแลนด์ในโปแลนด์ในฮังการีพวกนี้ นะครับเป็นพรรคที่ เอียงขวาเนาะเรียกว่าขวาจัดแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเนื่องจากที่ถามว่าทำไมต้องเอียงขวาแล้วก็ได้รับความนิยมเพราะมันเนื่องจากสงครามยูเครนรัสเซียเนาะสงครามยูเครนรัสเซียก็มีมีผลกระทบเรื่องผู้ลี้ภัยนะครับพวกเราคงคงจะเข้าใจผู้ลี้ภัยก็จากประเทศยูเครนก็อพยพไปประเทศในยุโรปอื่นๆอย่างโดยเฉพาะยิ่งพวกเยอรมันเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขารับผู้ลี้ภัยเยอะก็ทำให้เกิดกระแสต่อต้านผู้ลี้ภัยต่างๆเกิดอะไรต่างๆตามมาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มันจะต้องมีผลกระทบในยุโรปเนื่องจากไอ้สงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยนะครับมันมันจะเป็นปัญหาเรื่องของตัว
ครับ
เรื่องของพลังงานนะครับเพราะว่ายุโรปเดิมเนี่ยก็พึ่งพลังงานโดยเฉพาะยิ่งแก๊สธรรมชาติจากรัสเซียเยอะท่อแก๊สจากรัสเซียเยอะมากพอพอพอยูเครนมีปัญหากับรัสเซียแล้วยุทาง อี ยู ทางยุโรปส่วนใหญ่ก็หนุนทางยูเครนเยอะเนี่ยก็จะต้องลดการพึ่งพิงก๊าซจากรัสเซียต้องไปหาก๊าซจากแหล่งอื่นซึ่งมันไกลออกไปแล้วก็ต้นทุนพลังงานในยุโรปก็จะต้องสูงขึ้นอันนี้ก็มีผลต่อเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในยุโรปเนี่ยเขาพึ่งนอกจากพลังงานจากรัสเซียแล้วยังพึ่งพวกทรัพยากรธรรมชาติจากจีนด้วยเพราะจีนก็เป็นแหล่งผลิต ผลิตภัณฑ์แล้วก็วัตถุดิบจาก ทรัพยากรต่างๆจากโลกเราเยอะมากในประเทศจีนเนาะก็เพราะนั้นยุโรปก็อาจจะต้องลดการพึ่งพิงจีนเพราะตอนนี้ก็กำลัง ก็มีปัญหากับจีนอยู่ด้วยครับก็นี้ก็เลย เป็นปัญหานี่อันนี้คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะครับซึ่งมันจะกระทบ โดยภาพรวมทำให้ต้นทุนพลังงานในโลกเราเนี่ยจะสูงขึ้น นะครับต้นทุนวัตถุดิบต่างๆจะสูงขึ้น นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเมื่อกี้รวมกับเรื่องภาวะโลกเดือดโลกร้อนที่ว่าสิ่งแวดล้อมมันก็จะมีปัญหาแล้วแล้วก็อาจจะมีโรคระบาดเกิดขึ้นในอนาคตต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
มันทำให้ อนาคตของพวกเราเนี่ยอาจจะไม่แน่นอนครับมันอยู่บนความเสี่ยงครับภาวะเศรษฐกิจที่เราเจอมานะครับหลายๆครั้งเราอาจจะต้องเจอต่อไปอีกในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็หลายๆประเทศก็เศรษฐกิจก็มีปัญหาตามไปด้วยนะครับเนื่องจากโควิดหยุดงานอ่าหยุดงานล็อกดาวน์อะไรต่างๆกันเนี่ยเศรษฐกิจก็มีปัญหาลดคนไม่ได้ใช้จ่ายกันนะครับมันก็ยังหลายๆประเทศก็ยังมีผลต่อเศรษฐกิจตามมาอยู่ในปัจจุบันทำให้เศรษฐกิจการขยายตัวของ จี ดี พี ลดลงครับก็นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ครับ
นะครับต่อไปนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับช่วงนี้คุณวิทยุท่านผู้ฟังครับ
ครับ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกเราใบนี้นะครับที่มีความเปราะบางมี
ครับ ครับ
ผู้คนก็มีความวิตกกังวลกับเรื่องที่มันคาดเดาไม่ได้นะครับอาจจะเข้าใจได้ยากขึ้นด้วยนะครับก็เลยทำให้เป็นผลกระทบตามมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทางภูมิศาสตร์เรื่องของภาวะโลกเดือดนะครับเรื่องของโรคระบาดต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านรัฐศาสตร์ด้วยก็ตามในอย่างปีนี้อาจารย์ก็ได้พูดถึงไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเป็นปีแห่งการเลือกตั้งนะครับมีประเทศที่เลือกตั้งกันในปีนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือว่าในยุโรปด้วยนะครับนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในโลกของเราใบนี้นะครับกับเรื่องของความอลหม่านความเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับมีผลกระทบอื่นๆอีกไหมครับอย่างถ้าเป็น
ครับ ครับ ครับ
กับคนทั่วๆไปเงี้ยครับคนทำงานอะไรแบบนี้ครับ
ก็ ครับคนทำงานก็คงจะต้องเตรียมรับมือนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าเศรษฐกิจมันจะแย่อย่างนี้ไปอีกเมื่อไหร่เนาะอ่าบางทีในประเทศไทยเราต้องเติมปัจจัยเพิ่มเรื่องปัจจัยการเมืองในประเทศไปด้วยนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้พูด
ครับ อืม อ้อครับ ครับ
พูดแต่เมื่อกี้พูดแต่ภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกเนาะ
ครับ
geopolitics นะทีนี้ใน geopolitics ในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะเรื่อง politics เนี่ยนะครับเราก็คงทราบกันไม่เมื่อเมื่อไม่สักไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีปัญหาเรื่อง ความเปลี่ยนแปลงการเมืองเกิดขึ้นเราต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีกันอะไรเงี้ยเนาะครับถูกมีการยุบพรรคการเมืองอะไรต่างๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเทศไทยเราการเมืองก็ยังไม่ค่อยนิ่งเนาะแล้วก็มันอาจจะมีผลตามมานอกเหนือจากผลกระทบจากต่างประเทศที่เราเมื่อกี้พูดกล่าวไปแล้วตอนต้น
อืม ครับ
นะครับอันนี้เศรษฐกิจก็อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คงจะซึมๆไปอย่างนี้อีกสักพักหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้นอกมีมีปัจจัยเพิ่มเติมมาเรื่องของเทคโนโลยีด้วยที่เมื่อกี้ยังไม่ได้กล่าวเนาะนะครับเรื่องของเทคโนโลยีใหม่เรื่อง
ครับ
เอ ไอ ที่ตอนนี้มาแรงมากนะครับเทคโนโลยีอื่นๆด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะอาจจะทำให้ธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะและธุรกิจเดิมถ้าถ้าไม่ปรับตัวเนี่ยนะครับมันอาจจะรวมถึงปัจจัยและผลกระทบจากเมื่อกี้ที่กล่าวมาแล้วทางภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ธุรกิจหลายธุรกิจมันไม่สามารถยืนระยะได้เนาะนะครับยอดขายตกลงมากๆนะครับลูกไม่สามารถหาลูกค้าใหม่ได้ลูกค้าเดิมก็กำลังซื้อก็แย่ นะครับ
ครับ
ตลาดหดหดตัวลงนะครับ ผู้บริโภคมีกำลังซื้อลดลงหรือมีความมั่นใจในการใช้จ่ายลดลง ก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องยอดขายได้แล้วก็บางบริษัทอาจจะต้องปิดตัวลงไปเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะครับ
อืม ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นในถ้าเราเราเป็นคนทำงานเราคงต้องเตรียมพร้อมนะครับเตรียมเตรียมพร้อมไว้ว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าจะพูดถึงตรงนี้อีกทีหนึ่งนะวันนี้เราจะเน้นเรื่องผลกระทบเป็นหลัก
ครับ ครับครับ
แต่แต่เบื้องต้นเนี่ยคนที่ทำงานก็คงต้องเตรียมพร้อมในการรับมือว่าเราต้องพร้อมถ้าเกิดจะต้องเปลี่ยนงานสมมุตินี่สมมุตินะครับ
อืม ครับ ครับ
ว่าถ้าจะต้องตกงานกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับถูกเลิกจ้างโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้สมัครใจอะไรเงี้ยก็เนื่องจากกิจการต้องปิดอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คงต้องเตรียม หาช่องทางเนาะขยับขยายหรือนะครับไปหางานเตรียมหามองหางานใหม่หรือเตรียม
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะต้องทำแบบเป็นเรื่อง เป็นเป็นผู้ประกอบการหรือทำงานเป็นเป็นเป็นไม่ต้องเป็นลูกจ้างนะเปลี่ยนจากลูกจ้างมาเป็นผู้ประกอบการเป็นธุรกิจเล็กๆน้อยๆของตัวเองอะไรอย่างนี้ต้นนะครับคืออาจจะมีช่องทางหรือเป็นฟรีแลนซ์ต่างๆที่เป็นทางเลือกในการ
ครับ
สร้างรายได้หรือหาเงินเพิ่มนะครับจากภายใต้ความเสี่ยงที่ตรงนี้นะครับหรืออาจจะต้องมองหางานที่สองเพิ่มสำรองไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนทำงานคงต้องคิดนะครับว่าอนาคตการการทำงานอาจจะไม่แน่นอนเหมือนเหมือนที่ผ่านมานะครับนี่สำหรับคนทำงานนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับครับ
สำหรับคนทั่วผู้บริโภคทั่วไปนะครับก็คนทั่วไปก็คงจะต้อง เตรียมพร้อมรับมือความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจการเมืองนะครับเทคโนโลยีต่างๆชีวิตเราอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับจะจะประมาทกับการใช้ชีวิตต้องพยายามเก็บหอมรอมริบนะครับประหยัดการใช้จ่ายได้บ้างเท่าที่จำใช้เท่าที่จำเป็นนะครับลดลดการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยลงไปเนาะแล้วก็พยายามเป็นไปได้พยายามออมเงินให้มากขึ้นนะครับหรือพยายามหารายรายได้เสริมนะครับสำหรับคนทั่วไปที่นะครับที่ที่เป็นคนทั่วไปที่ไม่ใช่เป็น
อืม
มนุษย์เงินเดือน ครับ
ครับ
หรือถ้าเป็นไปได้ก็ต้องต้องหางานหาอะไรทำเพิ่มครับถ้าเป็นไปได้นะครับสำหรับธุรกิจนะครับอันนี้คงต้องไม่ไม่ลืมที่จะพูดถึงธุรกิจนะครับโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจ
ครับ
เอส เอ็ม อี นะธุรกิจ ขนาดกลางขนาดย่อมในประเทศไทยเราซึ่งมีเยอะมากในเชียงใหม่ก็มีเยอะเนี่ย นะครับก็คงต้องเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เราอาจจะไม่สามารถคาดเดาได้ที่ที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะครับเดี๋ยวคราวหน้าคงจะมาเพิ่มเติมในส่วนนี้ว่าเราจะรับมือหรือเราจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ยังไงจากการเปลี่ยนแปลงที่เราอาจจะคาดเดาไม่ได้เนี่ยตรงนี้ครับคุณวีรยุทธ์ท่านผู้ฟังครับ
อืม ยังไง ครับ ครับ ครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบางทีมันมีผลกระทบในทุกๆระดับเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับตั้งแต่ระดับโลกมาระดับท้องถิ่นมาระดับชาติ <laughs> มาระดับบุคคลด้วย
ครับก็ <chuckles> ครับ ใช่ครับมาถึงระดับบุคคลด้วยครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามข่าวสารสถานการณ์ต่างๆของโลกด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ
ในยุคปัจจุบันนี้นะครับครับในช่วงท้ายๆอาจารย์จะฝากเพิ่มเติมอะไรอีกสักนิดหนึ่งไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ก็คงอยากจะขอทบทวนอีกนิดนึงนะครับวันนี้ที่เราคุยมาทั้งหมดนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับในโลกยุคปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่มันอาจจะคาดเดาการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างแต่การเปลี่ยนแปลงมันมาแน่นะครับการเปลี่ยนแปลงมันมาแน่แล้วมันกระทบพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นกระทบในแง่ดีหรือในแง่ร้ายก็ก็แล้วแต่ครับพวกเราทุกคนคงต้องทำตัวให้เรียกว่าต้อง
ครับ ครับ
alert นะครับต้องต้องคอยติดตามข่าวสารนะครับแล้วก็ระมัดระวังตัวในการทำงานในการดำเนินธุรกิจแล้วก็ในการใช้ชีวิตของคนทั่วไปต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะครับแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวหรือรองรับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับต้องทำชีวิตหรือทำตัวเอาให้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับตลอดเวลานะครับอย่าไปมั่นใจอะไรเกินไปว่าทุกอย่างที่ทำที่เป็นอยู่หรืองานที่ทำจะแน่นอนนะครับมันอาจจะเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นคงต้องเตรียมรับความเสี่ยงเอาไว้นะครับพร้อมที่จะรับความเสี่ยงพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเอาไว้นะครับสำหรับคนสำหรับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับไหนระดับของธุรกิจระดับของ
อืม ครับ
คนทำงานและระดับของคนทั่วไปที่เป็นผู้บริโภคทั่วไปนะครับรวมถึงหน่วยงานภาครัฐด้วยนะครับ
ครับ
<laughs> อันนี้ระดับประเทศด้วย
ครับ ครับ
ผมก็เตรียมที่จะพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วมันมาแน่นะครับ
อืม ครับ
เพียงแต่จะมาเมื่อไหร่แล้วมาได้เปลี่ยนแปลงรวดเร็วรุนแรงขนาดไหนคงต้องคอยติดตามกันไปนะครับอันนี้คงประมาณนี้ครับอย่าประมาทแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
อย่าลืมติดตามในตอนหน้าเราจะคุยเรื่องของการปรับตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสจะทำได้ยังไงนะครับในตอนหน้า
อืม ครับ
ครับ
ครับวันนี้อาจารย์ก็คุยถึง ความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นกับธุรกิจต่างๆนะครับแล้วก็คนทำงานด้วยนะครับว่าจะมีผลกระทบยังไงบ้างนะครับส่วนครั้งต่อไปน่าจะได้มาฟังนะครับว่าเวลาที่มีวิกฤตเกิดขึ้นนะครับเราจะทำวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาสได้ยังไงบ้างนะครับติดตามกันในคราวหน้านะครับกับอาจารย์ทีนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรกิตินวรัตน์ณอยุธยานะครับอาจารย์เป็นผู้ที่มีประสบการณ์การทำงานอยู่ในแวดวงด้านการตลาดมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดบริการนะครับกลยุทธ์การตลาดในยุคดิจิทัลการออกแบบและจัดการประสบการณ์ลูกค้า และการตลาดสำหรับนวัตกรรมนะครับปัจจุบันอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับและเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดและการจัดการนวัตกรรมศูนย์นวัตกรรมการจัดการคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์ทีนะครับที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ขอบคุณคุณยุทธขอบคุณท่านผู้ฟังครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็เป็นเรื่องราวของโลกแห่งความสับสนอลหม่านนะครับโลกยุคบาร์นี่นะครับเป็นกรอบคิดที่พยายามอธิบายและพยากรณ์โลกยุคใหม่นะครับ โดยผู้เสนอแนวคิดนี้ก็คือชาไมคาชิโอนะครับนักอนาคตวิทยา และนักพฤติกรรมศาสตร์นะครับ โลกยุคบาร์นี่นะครับหรือว่า Barney World นะครับคำว่าบาร์นี่นี่ก็ มาจากคำสี่คำนะครับก็คือ brittle anxious nonlinear และ incomprehensible นะครับ brittle นั้นก็คือโลกที่เปราะบางไม่ยั่งยืนแล้วก็ถูกก่อกวนนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันได้ง่ายนะครับก็คือถูก disrupt นะครับ ดังนั้นองค์กร ก็ควรจะเสริมความเปราะบางนี้นะครับโดยการ เพิ่ม soft skill นะครับ hard skill และ digital skill ให้กับพนักงานนะครับเพื่อให้มีศักยภาพที่จะรับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ Anxious นะครับคือโลกที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลนะครับไม่เฉพาะชีวิตส่วนตัวนะครับแต่ว่าในการทำงานด้วยนะครับก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตนะครับเกิดความเครียดและทรมานจากอาการเบิร์นเอาท์มากขึ้นครับ องค์กรจึงควรจะมีวิธีในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพนักงานนะครับด้วยความเข้าใจ สร้าง mindset ให้ทุกคนในองค์กร มีสติพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนะครับ Non-linear นะครับคือโลกที่ความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆไม่เป็นเส้นตรงนะครับ หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นแบบไม่มีใครคาดคิดนะครับไม่เป็นเหตุเป็นผล ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้นะครับองค์กร ควรปฏิรูปรูปแบบการทำงานใหม่นะครับให้มีความยืดหยุ่น ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นนะครับเพื่อไม่ให้พนักงานเคยชินกับรูปแบบเดิมๆนานเกินไปนะครับจนปรับเปลี่ยนตามความเปลี่ยนแปลงไม่ทันนะครับ และ incomprehensible นะครับคือโลกที่ซับซ้อนและเข้าใจยาก ในภาวะที่ทุกอย่างไม่ได้มีความเชื่อมโยงเป็นเหตุเป็นผลนะครับข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารจริงหรือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารเท็จนี่ก็ล้วนมีปริมาณมากและซับซ้อนครับทำให้การวิเคราะห์สังเคราะห์หรือว่าสรุปเป็นไปได้ยากนะครับ องค์กรก็จำเป็นต้อง สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับเพื่อค้นหาคำตอบสำหรับปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นครับอย่างเช่นการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะครับการใช้ Big Data เข้ามาช่วยในการทำงานนะครับ และบางครั้งการวางแผนระยะยาวอย่างละเอียดนั้นอาจจะ ไม่สมเหตุสมผลอีกต่อไปนะครับ ดังนั้นในโลกยุคบาร์นี่นะครับหรือว่า BANI World นะครับธุรกิจก็ จำเป็นจะต้องปรับตัวนะครับในโลกแห่งความสับสนอลหม่านแบบนี้นะครับ ในช่วงของ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย Biz Stories ติดตามเรื่องราว ซึ่งเกี่ยวกับธุรกิจในตับส่วนช่วงต่อไป ไปติดตามเรื่องของอาหารการกินในตับการจัดการอาหารในตับกับช่วงของกินดีอยู่ดีนะครับผมวิรยุทธ์ที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เสียงสื่อสารมวลชน คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย ซี เอ็ม ยู ดอท คอม นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย Biz Stories Biz Stories Biz Stories